ปฏิเสธไม่ได้ว่า หากเมื่อใดก็ตามที่ท่านพบเห็นเด็กขอทานนั่งหน้าตาใสซื่อ หรืออยู่ในอ้อมกอดของคนที่พาเขาเข้ามาขอทาน ความสงสารและความเห็นใจจะคืบคลานเข้าสู่สามัญสำนึกของเราๆท่านๆ และหลังจากนั้นคงต้องถึงเวลาตัดสินใจว่าจะยอมใจแข็งเดินจากไป หรือควักเศษเงินตอบแทนความน่าสงสารเบื้องหน้า ด้วยความน่าสงสารและน่าเห็นใจนี้เอง ที่ทำให้เด็กต้องกลายมาเป็นส่วนประกอบหนึ่งของการแสวงหาผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆของการขอทาน
ติเวลาเดินตามข้างถนนหรือว่าไปขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นตามสะพานลอยหรือไม่ก็ตรงที่ขึ้นรถเมล์นะคะ ก็เคยให้บ้างแต่คิดว่า บางทีก็สงสัยว่าเอ๊ะ เราทำอย่างนี้คือมันจะเป็นการที่ ให้ประโยชน์แก่เขาเองโดยตรงหรือว่าเบื้องหลังเขามีอะไรหรือเปล่าก็มีคิดว่าปกติแล้วแต่คือเห็นก็สงสารค่ะก็ให้ประจำ
การให้ทาน การมีจิตใจเมตตากรุณา เป็นความงดงามที่หล่อเลี้ยงสังคมมานานหลายช่วงชีวิตคน แต่ความงดงามเหล่านั้นได้ถูกมิจฉาชีพนำมาใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการประกอบธุรกิจบาป ทุกครั้งที่เราเดินผ่านเด็กเล็กๆ หรือคนอุ้มเด็กเล็กๆตามท้องถนน เรามักจะอดไม่ได้ที่จะเจียดเศษเงินเล็กๆน้อยๆทำทาน คงจะดีหากเงินทำทานนั้นทำให้เด็กหรือผู้ทุกข์ยากได้นำไปใช้คลายทุกข์คลายยากในชีวิต แต่เชื่อหรือไม่ว่าเงินเหล่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่ของการคลายทุกข์ให้คนยาก แต่กลับมีเหลือบใจชั่วร้ายในสังคม อาศัยความสะเทือนใจ ความเมตตาปราณีของคนดี ใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากินบนหลังคน ด้วยการจัดหาจัดซื้อเด็กมาเป็นวัตถุในการประกอบธุรกิจขอทาน หากขอไม่ได้ตามเป้า เด็กๆเหล่านั้นก็จะถูกทำร้ายอย่างทารุณ ธุรกิจขอทาน โดยเฉพาะที่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ ถือเป็นธุรกิจบาปอย่างเลวร้าย เพราะเป็นการทำมาหากินบนร่างน้อยๆของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นคือ นับวันธุรกิจบาปตัวนี้จะยิ่งมีการพัฒนารูปแบบอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเด็กขอทานที่เห็นในวันนี้ อาจถูกแก๊งนายหน้าลากเข้าสู่เพศพาณิชย์ ถูกแปรสภาพจากเด็กขอทานให้กลายเป็นเด็กขายตัว